ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
คุณแม่คะเดี๋ยวเดี๋ยวผอจะโอนเงินเข้าบัญชีเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวพอไปถึงสระแก้วแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโอนเงินให้คุณแม่หมื่นเจ็ดให้เก็บเงินก้อนนี้ให้ดีแล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่จะไปดำเนินการเพื่อที่จะพาตรงเฮงแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่คุณครูที่นี่ยังรออยู่นะคะ เราจะมีนโยบายให้ครูไปเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากเยี่ยมบ้านเสร็จแล้วดูไปดูสภาพครอบครัวนักเรียนถ้านักเรียนอยู่ในสภาวะลำบากให้บันทึกถึงผอ.ขึ้นมาขอยกเว้นค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดค่ะ
อืม เขาพูดกับเพื่อนนะครับ เขาถ่ายแล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนก็ส่งให้คุณครูครับใช่ครับ
อืม
เขาไม่ได้ว่าใครครับ เขาแค่
อืม
รู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขารู้สึกไม่โอเค
พ่อแม่ชาวเขมรหูผึ่ง ครูไทยใจดี ผู้อำนวยการจ่อให้น้องตงเฮงได้เรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมโอนเงินช่วยเหลือไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท พบยังไม่ถึงกัมพูชา ตม.ดึงตัวกลับสอบปากคำเพิ่ม ครูแจ้งชัด ขังเหมือนสุนัขใครเป็นคนพิมพ์ แต่ไม่ได้ตอบเรื่องให้ข้อมูลประชาชนไม่ถูกต้อง ล่าสุดปิดกั้น เฟซบุ๊ก แล้ว ด้านทัวร์ไทยปักหมุดเผยสถานีต่อไป งานนี้พ่อแม่ชาวเขมรหูผึ่งค่ะ เมื่อครูไทยใจดี มีการร่วมประชุมหารือผู้อำนวยการจ่ออนุมัติ ให้น้องตงเฮง นักเรียนชาวเขมรได้เรียนฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะยกเลิกเก็บค่าบำรุงการศึกษาโรงเรียน ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกเหนือจากที่รัฐบาลสนับสนุนในโควต้าเรียนฟรี สิบห้า ปี ซึ่งเป็นสิทธิ์เช่นเดียวกับที่นักเรียนไทยได้พร้อมกับมีการโอนเงินช่วยเหลือไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ด้านครูผู้โพสต์ค่ะก็มีการออกมาตอบชัดว่า แชทที่มีการพิมพ์ว่าขังเหมือนสุนัขนั้น นักเรียนชาวเขมรที่ถูกจับเป็นคนพิมพ์ และส่งต่อให้กับเพื่อน พร้อมกับมีการส่งรูปในห้องขัง ก่อนที่ครูค่ะจะนำมาโพสต์ เมื่อสื่อถามปมแม่ชาวเขมรทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คือต้นตอของปัญหาใช่หรือไม่ครูผู้โพสต์ค่ะก็มีการตอบว่ามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว พร้อมกับมีการบอกรู้สึกโอเคที่มีการโพสต์ออกไป แต่ไม่ได้มีการตอบเรื่องที่มีการให้ข้อมูลไม่ถูกต้องกับประชาชน ล่าสุดทางครูผู้โพสต์ค่ะ ก็ได้มีการลบโพสต์ทิ้ง นอกจากจะมีการลบโพสต์ทิ้ง ตอนนี้มีการตั้งค่าปิดกั้นการมองเห็นโพสต์แล้ว ด้านเพื่อนครูค่ะ ก็มีการแห่เข้าไปให้กำลังใจแต่ก็ไม่เป็นผล หลายความเห็นค่ะมองว่าครูไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมชาวเขมร ใช้ความรู้สึกอยู่เหนือกฎหมายชาติไร้การตรวจสอบข้อมูลรัดกุม แต่ด้านทัวร์ไทยยังไม่จบค่ะ แม้ว่าครูจะมีการปิดกั้นเฟซ มีการลั่นไม่สนุกเลย ไปให้กำลังใจผอ.ดีกว่า สถานีต่อไปคาดว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ของผู้อำนวยการโรงเรียน โดยข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ สื่อผู้จัดการออนไลน์ได้มีการรายงาน ดราม่าไม่จบ ผอ.และครูโรงเรียนบัวเชษฐ์รวบรวมเงินหมื่นส่งให้น้องตงเฮง กับเขมรพร้อมแม่ ล่าสุดตม.สุรินทร์นำตัวกลับคืนเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้คาดยังอยู่ในจังหวัดสุรินทร์สำหรับเด็กชายชาวกัมพูชาคนดังกล่าวค่ะไม่มีเอกสารใดๆนอกจากใบเกิดจากโรงพยาบาลในจังหวัดกัมปงจามประเทศกัมพูชาส่วนด้านแม่ค่ะบอกว่าเคยยื่นทำเรื่อง Border Pass มา ห้า ปีแล้วแต่ยังไม่ได้ซึ่งหลังจากกลับไปและมีผู้ใหญ่ใจดีทางกัมพูชาจะช่วยดำเนินการเรื่องเอกสารและเมื่อเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วทางเจ้าหน้าที่ตม.สุรินทร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการให้คำแนะนำสามีก็คือในใบซึ่งเป็นคนไทยสามีของนางมอมชาวกัมพูชาให้ร้องต่อศาลเพื่อยืนยันว่าเป็นลูกชายของตนจริงหรือยินยอมรับเด็กชายกัมพูชาเป็นลูกบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายก่อนที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพมจ.สุรินทร์รวมทั้งสพม.สุรินทร์ที่จะได้ช่วยเหลือตามระเบียบกฎหมายได้ต่อไปสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยามีการเปิดเผยว่าคนให้ข้อมูลคือแม่ชาวเขมรที่บอกว่าเขาเป็นลูกที่มีพ่อเป็นคนไทยและเอามาอยู่กับพ่อที่เป็นคนไทยจนเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนสังพร้อมกับมีการบอกว่ารับเข้ามาเรียนมีเอกสารถูกต้องตามข้อกำหนดตามกฎหมายมีรหัส G หรือว่า G Code เป็นรหัสที่ไม่ใช่คนไทยแต่เป็นต่างชาติที่มาเรียนซึ่งการเปิดรับนักเรียนจะต้องมีเอกสารมาครบทั้งหมดเราก็ต้องรับเขาที่สำคัญตามนโยบายของสพท.หรือว่ากระทรวงศึกษาธิการก็บอกไว้ว่าเด็กกลุ่มนี้ก็สามารถเข้าเรียนได้แล้วก็ยังสนับสนุนเรียนฟรี สิบห้า ปีเด็กกลุ่มนี้ก็ได้รับงบในส่วนนี้ด้วยพร้อมกับมีการระบุความช่วยเหลือค่ะที่ผอ.จอจะมีการอนุมัติให้นักเรียนชาวกัมพูชารายนี้ได้เรียนฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีการยกเว้นค่าบำรุงการศึกษาซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายค่ะที่นอกเหนือจากที่รัฐสนับสนุนในโควต้าเรียนฟรี สิบห้า ปี ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองของทั้งนักเรียนไทยและต่างด้าวจะต้องจ่ายให้กับโรงเรียนทุกเทอมโดยเฉพาะในระดับมัธยมศึกษาที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงขึ้นโดยโรงเรียนรัฐบาลหลายแห่งค่ะเริ่มต้นที่ หกพัน บาทขึ้นไปและหากเป็นหลักสูตรพิเศษก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทก็มีซึ่งเรื่องนี้พ่อแม่ที่มีลูกเรียนอยู่ที่โรงเรียนรัฐจะรู้ดีเราไปฟังสัมภาษณ์ที่สื่ออมรินทร์มีการลงเอาไว้กันเลยค่ะ
อ่าอย่างนี้ค่ะนโยบายของโรงเรียนก็คือเราจะมีเก็บเงินบำรุงการศึกษานะคะแล้วก็อ่าจะมีเงินบริจาคแต่ว่าผอ.พูดในที่ประชุมผู้ปกครองแล้วก็ประชุมครูแล้วว่า เราจะมีนโยบายให้ครูไปเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากเยี่ยมบ้านเสร็จแล้วดูไปดูสภาพครอบครัวนักเรียนถ้านักเรียนอยู่ในสภาวะลำบากให้บันทึกถึงผอ.ขึ้นมาขอยกเว้นค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดค่ะ
ด้านครูผู้สอนและคนที่โพสต์เรื่องดังกล่าวค่ะระบุว่าไม่เสียใจในสิ่งที่โพสต์ลงไปในฐานะที่เราเป็นครูเข้าใจทุกท่านทุกท่านรักชาติตนเองก็รักชาติไม่ต่างจากท่านแต่สิ่งที่ตนโพสต์ออกไปในมุมมองของครูที่ได้อยู่ในเหตุการณ์และได้เห็นนักเรียนของเราที่อยู่ในชุดลูกเสือแล้วต้องถอดออกเพื่อที่จะส่งตัวไปที่ตม.เพื่อที่จะส่งกลับประเทศซึ่งเขาไม่ได้เติบโตที่กัมพูชาเขาพูดไม่ออกเขียนไม่ได้เราก็คิดถึงว่าเขาจะไปอยู่อย่างไร ประกอบกับแม่ของเด็กก็ได้พูดกับตนว่าถ้าไปไม่รู้จะอยู่อย่างไร เพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นมานานแล้ว ก็เลยรู้สึกสงสารและนอนไม่หลับ ก็เลยขอโพสต์ลงนิดนึง ก็ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสสังคมแรงขนาดนี้ ก็โอเคกับการที่โพสต์ออกไป เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นเคสตัวอย่างกรณีศึกษาให้กับอีกหลายเคส และอยากให้เข้าใจในมุมของครูที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย ส่วนประเด็นที่ครูนำมาโพสต์นั้น ครูตอบว่าที่เห็นรูปภาพที่เขาเขียนว่าขังเหมือนสุนัขนั้น เขาพูดกับเพื่อน เขาถ่ายแล้วส่งให้เพื่อน เพื่อนก็ส่งให้ครู เขาไม่ได้ว่าใคร เขารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขารู้สึกไม่โอเค ตนคิดว่าเจตนาของตนไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใคร ทุกคนน่าจะเข้าใจ ตอนนี้ได้แต่วิงวอนให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยดูแลเคสแบบนี้ด้วย คิดว่าตรงนี้คงไม่ใช่เคสเดียว
ก็รู้สึกสงสาร เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ ก็เลยขอโพสต์นิดหนึ่งครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสสังคมแรงขนาดนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ ถามว่าโอเคไหม โอเคครับ กับการที่โพสต์ออกไป เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันมันได้เป็น case study นะให้กับหลาย ๆ เคสนะครับ ที่เห็น ข้อรูปภาพใช่ไหมครับ ที่ว่าคางเหมือนหมา อันนั้นคือเขาเขาพูดกับเพื่อน เขาพูดกับเพื่อนนะครับ เขาถ่ายแล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนก็ส่งให้คุณครูครับ ใช่ครับ เขาไม่ได้ว่าใครครับ เขาแค่รู้สึกว่า นั่นแหละครับ เขาอยู่ตรงนั้นเขารู้สึกไม่โอเค ใช่ครับ
ส่วนด้านเพื่อนครูค่ะล่าสุดพบว่ามีการออกมาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก เช่นครูรายนี้ค่ะมีการออกมาโพสต์ว่าการเป็นครูที่มาจากจิตวิญญาณไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นสัญชาติเชื้อชาติศาสนาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดไปเลยเพราะถ้าเป็นครูก็คงไม่ต่างกันเพื่อโลกที่สวยงามขึ้นส่งกำลังใจให้นะเพื่อนซึ่งแน่นอนว่าก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเข้าไปแสดงความคิดเห็นและอีกคนค่ะก็มีการเข้าไปบอกว่ากูให้กำลังใจเพื่อนกูโดนด่าฉ่ำครูผู้โพสต์ค่ะก็มีการเข้าไปตอบว่ามาด่าครูดูสิแม่ฉันโน่นเลี้ยงฉันใหญ่มาฉันจะตอบกลับให้หมดมากกว่าอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กคือความเป็นครูและเพื่อนมนุษย์ค่ะส่วนพวกมนุษย์ที่ไม่ใช่เพื่อนหัวเลิกค่ะทำให้ครูค่ะที่กำลังเป็นประเด็นมีการเข้าไปตอบเพื่อนของตนเองว่าไม่ต้องเสียเวลาเธอปล่อยผ่านและก็พบมีคนเข้าไปบอกว่าตาสว่างในเรื่องนี้แล้วว่าเข้าใจครูนะแต่เจอเด็กกับแม่เล่นละครบทใหญ่เข้าไปรับบทเป็นเหยื่อเรียกคะแนนสงสารวอนให้สังคมไทยช่วยเหลือแต่เด็กกับแม่คงไม่คิดว่าความจริงจะปรากฏไวขนาดนี้สรุปผมก็กินหญ้าเหมือนกันแต่ถึงตอนนี้ตาสว่างเลยพร้อมกับมีการตั้งข้อสงสัยกันว่าแม่ชาวเขมรไม่รู้กฎหมายไทยจริงหรือเพราะผู้อำนวยการก็บอกว่าแม่มีการยื่นทำ border pass แต่ยังไม่ได้อีกทั้งก็ยังมีเอกสารติดตัวที่ปล่อยให้หมดอายุแล้ว สี่ถึงห้า ปีส่วนโพสต์ของดังพันกรนักร้องชื่อดังก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากโดยมีการกล่าวไว้ว่าถ้ายังถือสัญชาติเขมรโตไปเขาก็ต้องกลับไปอยู่ภายใต้กฎหมายเขมรหนึ่งในนั้นก็คือเป็นทหารแล้วมารบกับไทยถ้าไม่กลับไปก็เห็นเห็นอยู่ผู้นำเขาเล่นงานคนเงาที่อยู่ที่เขมรจะเต็มใจไม่เต็มใจ ยังไงเขาก็ถูกมัดมือชกให้เกลียดไทยอยู่ดี ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ค่ะที่อยู่ใต้โพสต์ของดังพันกรที่มีการระบุก่อนหน้านี้ว่า คุณครูครับ ไม่ว่าไทยหรือต่างชาติ ถ้าอยู่ในประเทศไทย ไม่มีใครขัดขวางการทำตัวเองให้เป็นคนที่ถูกกฎหมายครับ มันมีแต่จะทำหรือไม่ทำ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War ทรี โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม